สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับก็จะพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งนะครับหลังจากปลูกไปแล้วนะครับสิบห้านะครับถึงยี่สิบวันนี่นะครับผมให้พี่น้องนะครับนำปุ๋ยนะครับเกรดยี่ห้าห้าห้าหรือสี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับในรูปแบบปุ๋ยเกรดให้ทางใบนะครับสามารถละลายน้ำมาฉีดได้เลยนะครับแต่ว่าเน้นย้ำนะครับเน้นย้ำตรงที่ว่านะครับให้ผสมน้ำยาเร่งรากนะพี่น้องเด้อนะครับน้ำยาเร่งรากถ้าผู้ใดปลูกมันในช่วงนี้นะครับ เพราะว่ามัน น่าจะเบิดฝนแล้วนะครับผมน่าจะเบิดฝนแล้วนะครับมันจะ เจอปัญหามันแรงนะครับช่วงนี้นะครับมันยังพอได้นะครับมันยังพอได้ได้แบบใดนะครับดินยังมีความชื้นนะครับหลังจากฝนตกนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับมันยังเฮ็ดให้ดินมีความชื้นอยู่ ก็ให้พี่น้องเร่งการฉีด ปุ๋ยอย่างต่อเนื่องทุกสิบห้าวันนะครับผมให้บำรุงนะครับบำรุง ต้นมันหน่อยเฮาเนี่ยให้มันใหญ่ไวๆนะครับมันจึงจะพาแรงนะครับมันจึงจะง่ายนะครับถ้าเพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นก็จะสามารถ พยุงโตของเพิ่นไปได้ เร็วขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าน้อยถ้าแห้งนะครับถ้าดินแห้งถ้ามันต้นน้อยอยู่นะครับมันก็จะสามารถตายได้นะครับผม แต่ว่าวิธีการของผมก็คือว่าการที่จะปลูกมันพาแรงไปได้นะครับเฮาก็ นำปุ๋ยนะครับให้ทั้งใบ นะครับ ให้ปุ๋ยแบบอ่อนๆไปซะก่อนแล้วก็เป็นการให้ปุ๋ยให้น้ำไปในโตนะครับในช่วงนี้นะครับสิบห้าถึงยี่สิบวันเฮาต้องเล็งเล็งปุ๋ยเกรดยี่ห้าห้าห้าหรือสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ละลายน้ำฉีดห้ามลืมนะครับใส่น้ำยาเร่งรากเข้าไปน้ำนะครับเฮ็ดจะมันจะเฮ็ดให้หัวมันดก ปลูกมันในช่วงนี้หัวมันบ่ค่อยดกเพราะหยังเพราะว่าหนึ่งนะครับปลูกไปสักระยะหนึ่งแล้วบาดนี้มันขาดน้ำมันก็จะเฮ็ดให้มันเฮาเนี่ยนะครับ แท่งรากออกบ่ดีนะครับ เฮาต้องบำรุงด้วย น้ำยาเร่งรากนะครับในช่วงนี้นะครับมันการเจริญเติบโตกำลังดีนะครับเฮ็ดจังไดก็สร้างให้เร่งนะครับผสมน้ำยาเร่งรากเข้าไปมันจะเฮ็ดให้หัวมัน มีรากเยอะนะครับหัวมันดกนะครับแล้วก็หัวมันยาวฉีดไปจนกว่าจะครบนะครับ ครบ สามสี่ เดือนข้างหน้านะครับให้เพิ่นได้อายุ สามสี่ เดือนข้างหน้าเฮาก็เร่งนะครับผมเฮาปลูกช่วงนี้ดีครับผมดีนะครับเพราะว่านะครับอ่ามันยังมีความชื้นอยู่นะครับเฮารักษาดูแลรักษาไปจนฮอดอ่า ท่านว่ามกรากันยังถือว่าโอเคอยู่นะครับผม ยังยังถือว่าโอเคอยู่ในช่วงนี้นะครับถ้าเฮาบำรุงได้นะครับช่วงเดือนอ่าคือคือตอนนี้ปลูก อ่าไปกลางกันยาเนาะเดี๋ยวนี้มันก็เริ่มเป็นตุลานะครับอ่าเริ่มขึ้นตุลาแล้วนะฮะ แล้วต้นมันกำลังงามนะครับนี่แหละคือในช่วงนี้แหละครับ ส่วนเฮาสิได้เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำออกนะครับ มันก็ใหญ่แหละ สองเดือนสามเดือนส่วนจะฮอดปีใหม่กับสามเดือนแล้วมันก็เฮ็ดให้ต้นมันเนี่ย สูงเป็นเมตรแล้วนะครับผมก็จะเฮ็ดให้มันเฮาเนี่ย ถือว่ารอดตายนะครับถือว่ารอดตายแล้วก็หัวดกพร้อมถ้าผสมน้ำยาเร่งรากเด้อพี่น้องเด้อถ้าพี่น้องหัวมันบ่ดกปลูกในช่วงนี้นะครับหัวมันบ่ดกเวลาเฮาถอนออกแล้ว หัวดกเต็มที่ก็บ่เกิน สี่ห้า หัวนี่ให้ผสมน้ำยาเร่งรากฉีดเข้าไปครับพี่น้องเทคนิคนะครับเป็นเทคนิคเลยนะครับผสมน้ำยาเร่งรากเข้าไปฉีดพร้อมปุ๋ยได้เลยนะครับผมมันจะเฮ็ดให้หัวมันดกนะครับหัวมันดกหัวมันยาวนะครับในช่วงแรกที่เฮาบำรุงถ้าเฮาบำรุงเป็นนะครับหัวมันดกแน่นอนนะครับผมหัวมันดกแน่นอนนะครับ เพราะว่าเฮาต้องบำรุงไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยครับคือการที่พี่น้องที่กำลังจะมาเฮ็ดมันเนี่ยกำลังสิมาปลูกใหม่นะครับได้มีโอกาสเข้ามาเบิ่งมาชมในคลิปนี้ก็เฮ็ดทำตามคือผมบอกนี่แหละครับหลังจากปลูกไปแล้วสิบห้ามื้อเพิ่นกำลังแทงยอดกำลังงาม สิบห้าถึงยี่สิบ มื้อนี้นะครับผมให้บำรุงปุ๋ย ด้วยการฉีดก่อนนะครับฉีดก่อนบำรุงไปก่อนนะครับถ้าพี่น้องอยากหยอดปุ๋ย ยูเรียก็ ถ้าดินแห้งก็อย่าฟ้าวมาหยอดนะครับถ้าปลูกในช่วงนี้ถ้า จะให้ได้ผลดีนี่ผมจะแนะนำให้รองพื้นไปเลยนะครับจะบ่มีปัญหาเกี่ยวกับการหยอดปุ๋ยเฮารองพื้นไปแล้วปุ๊บเฮาก็แค่เหลือจากนั้นเฮาก็มาฉีดเป็นปุ๋ยเอาอยากได้สูตรใดเฮาก็นำมาฉีดเอาเพราะว่าปุ๋ยเกรดซุมื้อนี่มีทุกสูตรนะครับทุกสูตรอ่า ทุกยี่ห้อที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาขายนะครับที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาขายนี่มีทุกสูตรครับบ่ว่าจะเป็นยี่ห้อยาล่าบ่ว่าจะเป็นลุงอรุณบ่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดก็สร้างนะครับที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาเพิ่นเฮ็ดในรูปแบบปุ๋ยเกรดปุ๋ยฉีดมาหลายนะครับเฮาสิเรียกใส่ได้เลยนะครับเฮามาละลายน้ำฉีดมันจะง่ายการให้ปุ๋ยซุมื้อนี่นะครับผมต้องศึกษานะครับบ่เข้าใจให้เขามานะครับเขามาเบิ่งเขามาติดตามผมนะครับผมจะแนะนำทุกขั้นตอน ตั้งแต่ เริ่มปลูกไปจนฮอดเก็บเกี่ยวผลผลิตนำไปขายนะครับเขามาติดตามไว้ครับพี่น้องครับผู้ใดฟังแล้วนะครับถือว่ามีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ